สวัสดีครับ ก็ โอ้ my god ผมไม่ได้เล่น mage นะ แต่ว่าดูทีมเรานะครับ วีล่าเม็ดฟ้า ไอ เอส เค แต่เป็นวีล่า roam นะ เราจะมาดูกันนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เล่น mage เราจะไปเล่นวีล่า roam ได้ไหม โดยที่เรามีคนนี้นะครับ แต่ผมมองว่ามัน มันไม่ได้ทุกเกมไง ถ้าเกมไหนไม่มีแทงค์มันก็ มันก็ต้องเล่นแทงค์อะดิ แต่ก็นั่นแหละ อุ๊ย มันอยู่ในพุ่ม อ้าว ตายนะ โอ้ แม่งยิงโดน แม่งรอดเลยดิ แต่ว่า โอ้โห มันจะยิงโดนทุกนัดเลยหรือไงวะ โอ้โห <laughs> มันมีฮิวได้อีกอ่ะ เกินไปว่ะพี่ชาย โอ้โห มันควรจะชนะนะครับ ถ้าผมหลบได้สักนัดหนึ่งอ่ะ แต่มันยิงโดนผมทุกนัดเลย คือผมบอกเลยว่าวีล่านี่ ผมเล่นมานี่แบบแต่ละเกมนี่ โอ้โห มันจัดนะครับ เทียบกับเล่นด้วง รู้สึกเล่นด้วงไม่มันเลย เล่นวีล่าแล้วอย่างมันนะ อาจจะเป็นเพราะแรงค์มันขึ้นมาสูงขึ้นแล้วมั้ง อยากได้รองเท้าแล้วครับ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่มัน อ๋อ เอลสูโคตรแม่นเลยอะ เกมนี้ได้เล่นแวนอย่างยากเลยนะครับ เอลสูแม่งเก่งด้วย เราไม่มีแท้งจ๋าๆด้วยนะครับ เอ้ย เก็บเลยแล้วกัน เลือดเต็มพร้อมล้อมบวกกว่านะครับ มาแล้วรองเท้าตีเร็ว เราอาจจะต้องหลบได้แล้วแหละ ควรนะครับ ควรจะหลบได้ มา มาดิ บวก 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 ตีหมด ตี เอา สแต็กหลุดได้ไง What the fuck สแต็กหลุดเฉย เป็นไร อืม อืม จุ๊บ ตายไหม โอ้โห ไม่ตาย แม่งหนีกันเร็วจัด เพราะว่าเจ้าเกาะเนี่ย รีด รีด damage ได้ดีกว่านะ โอ้โห โดนกด wave อีกแล้ว ดอเรียมันอยู่นะผม สองหนึ่งไหวหรือเปล่า อาจจะไหวนะ โอ้ย ดอเรียลงแล้วนี่หว่า ต้องหลบไม่ได้นะ หลบได้ เรียบร้อยหรือเปล่า ต้องอันตินะ มีไหม ก็ถ้าเป็นแวนก่อน nerf นี่มันล่วงแล้วนะ แต่นี้แวน แวนหลัง nerf นะครับ เรียกได้ว่าแผ่ววะ โอ้โห ช่วยไม่ได้ด้วย ผมต้องทิ้ง wave อีกนะครับ เดี๋ยวแม่งได้ป้อมผมอีก ไม่ได้หรอกนาคอสอะ นาคอสไม่กล้ากับผมหรอก ยืนตรงนี้นะ เผื่อเห็นนาคอสก่อน รู้มือกันอยู่ นี่คือถ้าจริงๆ ถ้านาคอสรอได้ป้อมนี่คือ enjoy เลยนะ ยังไงทูเลน จุ๊บ โอ้โห ไม่ได้ exit เลย เว้ยเน็ต ตัวไหลตัวเล็ก โอ้ชิตในพุ่ม เนาะ เพื่อนเราไม่เห็นหรอ เพื่อนเราไม่สน เพื่อนเราจะไม่สนนะแต่เกมนี้ไม่ได้ power สปง power spike เลยเว้ยแล้วอะไรมันติดผมวะ เอาดิเพื่อน มีไหม เสียดายนะ เพื่อนไม่มาเล่นกับผมเลย แม่งไม่ไม่คุ้มพลังแวนนะครับอย่างนี้ วัด ไม่แตก เออ แตกแล้วทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี เออ ไม่รอด ผมไม่รู้เอลสูคิดอะไรอยู่นะครับ คิดว่าคงแบบอยู่ในป้อมก็ไม่รอดก็เลย ตายตายไปมันจบจบหรือเปล่า แต่เขาแลกได้ไง เราต้องเสียฟิกเพื่อเข้ามาแลก แต่อยู่ในป้อมก็น่าจะตายเหมือนเดิม ใครจะไปรู้ อุ้ยสวยจัด เอา โอ้รอด อุ้ยจุ๊บออก เปิดตาโป้งเรียบร้อยโรนัลโด โซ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  ตอนนี้ผมประมาณ ยี่สิบ ดาวนะครับ ดาวเริ่มขึ้นมาแล้ว อ้าวเรียบร้อย อุ้ยอารอนบอดี้ว่ะ โอ้โห ไม่ได้เอ็กซิสอีกแล้ว แม่ง คือทีมเราเล่นกันดีจัดเลยนะ ไม่ไม่แบ่งเลย ไม่แบ่งงานเลย แต่ไม่เล่นกับผมด้วย ผมงอนจริงอันเนี้ย ถ้าเล่นกับผมนะ ผมสนุกกว่านี้อีก แม่งให้ผมอยู่คนเดียว คีร่านี่ผมเพิ่งมาเห็นแม่งอะ ตรงไฟมังกร แล้วแบบ อ้าว ฟิกเกอร์เราไม่ได้คิวทำไงอะ ต้องยิงคีปไหมเพื่อน เอา เอาแล้ววิ่งเข้ามารับลูกปืน โอ้โห หกนาที หกนาทีกับพี่โดนะครับ โอ้โห เร็วจัด นี่ขนาดเขาไม่ได้มาเล่นกับผมเยอะนะครับ ทรงพลังจริงๆแวน <laughs> ทรงพลังจัด เออไหน อย่าปิดประวัตินะ ผมอยากรู้ว่าไอเทมเขาออกอะไรกัน ผมยังได้ที่สองอีกเหรอ นี่ขนาดไม่ได้เล่นเลยนะครับ แม่ง ไปแต่ละจังหวะไม่ได้อะไรเลย ไหนขอดูดิ เปิดให้ดูได้ปะ โอ้โห บิด บิดจัด โอ้โห ไม่ได้ดูเลยใช้อะไร ผมอยากรู้ว่ามัน <laughs> มันมีใครใช้สูตรนี้หรือเปล่า ผมว่ามันแรงมากเลยนะ ไอเทมสายแบบเจาะเกราะสองชิ้นอะ เนี่ย ออกดาบปักอะ ดูดิผมออกทุกเกมเลย <laughs> เพราะว่าแบบ คือ สูตรเนี้ย นี่นะครับ โม้หน่อย ใช่ไหม ชิ้นเนี้ย อ่ะ เจาะเกราะ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้เจาะเกราะอีก ร้อยห้าสิบ รวมกันเป็น สามร้อยเก้าสิบ บวกกับรองเท้าอีก เจ็ดสิบห้า สี่ร้อย นะครับ เจาะเกราะ สี่ร้อย แล้วดูเกราะดูโล่ยังไง ดูไม่ได้แล้ว แล้วคือแบบตัวละครตัวหนึ่งไม่ได้โล่เยอะเลยนะ อ่ะ เข้าเกม อ่ะ ดวง เอ้ย เอาแครี่ดีกว่า เอาเป็นไฮยาเตะแล้วกันนะครับ ไฮยาเตะเลเวลสิบห้า ที่ออกรองเท้าต้านเวทนิดหน่อยนะครับ ต้านเวทอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า คือเห็นป่ะว่า <laughs> เจาะเกราะผมมันทะลุต้านเวทไปเลยนะครับ คือแบบต้านเวทก็ต้านไปเถอะ คือผมขนาดนั้นเลยนะครับ ทะลุต้านเวทไปเลยอ่ะ เออ ของจริงจัด แล้วถามว่าออกทอยกันได้ไหมนะครับ ไม่ได้ แรงจัด แต่ยิงกันได้นะ ก็ถือว่าลดไปเยอะอยู่อะ อ่ะ ทอยบวกไปอีกเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ถ้าผมออกทอย เป็นห้าร้อย เมื่อนี้ผมเจาะเกาะเท่าไหร่นะ ผมลืมแล้วเนี่ย ชิ้นนี้ สองร้อยสี่สิบ อันนี้เป็น สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยหกสิบห้า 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 บวกกับ รูน
ป้อมเลนกลางของเรา
รูนเจาะเกาะอีกประมาณ แปดสิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดที่เขาใส่กัน คือเจาะเกาะเวท ห้าร้อย เท่ากับว่าเหลือเวทจริง เหลือต้านเวทให้เล่นจริงๆ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ <laughs> ซึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ damage ต้นเกมเลยนั่นแหละ แรงจัด ผมบอกเลยสูตรนี้ นะครับ ไปลองกันได้ สำหรับแวน อ้าว